ในบรรดาไข้เหนือที่มีเจ็ดโรคนี้นะคะ ไข้กำเดาใหญ่มีอาการหนักที่สุด ก็คือไข้กำเดาใหญ่เนี่ยจะมีอาการตั้งแต่มีเชื่อมมัว คำว่าเชื่อมมัวก็หมายถึงว่าเราคนไข้จะมีอาการลักษณะแบบตาปรือๆหัวหนักๆซึมๆมึนๆหน้าตาหมองๆแล้วก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัว การจับไข้ก็จะจับไม่เป็นเวลานะคะ จะมีอาการบางครั้งก็จะมีผุดขึ้นมาเป็นเม็ดเท่ายุงกัด แต่ว่าเม็ดนั้นไม่มียอด คือหลังจากมีไข้ไปสักสองสามวันนะคะ ตามตัวก็จะมีเม็ดหรือว่ามีจุดแดงๆเล็กๆขึ้นมา ไข้กำเดาใหญ่เนี่ย คล้ายๆอะไรรู้ไหมคะ ที่มีจุดแดงๆเล็กๆขึ้นมาเนี่ย ไข้กำเดาใหญ่เปรียบเทียบกับโรคทางการแผนปัจจุบันก็คือไข้เลือดออกนั่นเอง แล้วก็จุดแดงๆเล็กๆนั่นแหละค่ะ ที่ว่ามีลักษณะเท่าเม็ดยุงกัดแต่เม็ดนั้นไม่มียอด มันก็คือจ้ำเลือดหรือว่าจุดเลือดออกของไข้เลือดออกนั่นเอง ถ้าคนไข้มีอาการไข้สูงสูงลอยเลยนะคะ สามสิบเก้า สี่สิบ องศาเนี่ยอยู่สักหนึ่งถึงว่าสองวันอย่างเงี้ย คือกินยายังไงก็คือไข้ไม่ลดเนี่ย พอเข้าวันที่สามเนี่ยจะเริ่มเห็นจุดแดงๆเล็กๆพวกนี้ออกมาให้เห็นนะคะ แต่ว่าเป็นระยะที่ไข้ลด แต่เป็นระยะที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด เพราะว่าจะเข้าสู่ระยะช็อกของไข้เลือดออกประมาณวันที่สามเป็นต้นไปต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าไม่รอบคอบหรือว่าไม่ไม่มีความรู้พอเข้าใจผิดว่าไข้หายแล้วเนี่ยค่ะ คนไข้ช่วงนี้จะอันตรายมากนะคะ ฉะนั้นต้องคอยสังเกตให้ดี หรืออาจจะใช้วิธีว่าคอยคลำที่ชายโครงขวาว่าจะมีตับโผล่ออกมาจากใต้ชายโครงด้วยไหมนะคะ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ว่าสังเกตว่าคนไข้จะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่านะคะ